งานวานไทยจะร้อยมาลัยใบข้าวห้อยคอสาวจำปา
สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านครับ ต้อนรับ FC เข้าสู่ช่องลุงเพี้ยนสายฮาครับ อีกเช่นเคยครับ ครบรอบที่ลุงเพี้ยนฉีดน้ำหมักแล้วครับ ลุงเพี้ยนได้นำเอาบรรยากาศหลังจากฝนตกครับเมื่อคืนนี่ครับ ต้นยางก็เปียกชุ่มไปด้วย น้ำฝนแล้วครับ นี่ครับต้นยังเปียกยังดำอยู่ครับ บรรยากาศโดยรอบในสวนลุงเพี้ยนครับ นี่ลุงเพี้ยนก็ สิฉีดน้ำหมักเลยล่ะครับ เนาะคือการบำรุง ต้นยางก็ต้อง บำรุงไปเรื่อยๆแหละครับ15 มื้อ ต่อครั้งครับ เนาะ ตัวนี้ก็สิเป็น ถังฉีดพ่นครับ ตัวนี้เป็น ถังน้ำหมักที่ ลุงเพี้ยนแบ่งมาจาก โอ่งมังกรที่ลุงเพี้ยนหมักไว้ครับ ตัวนี้ลุงเพี้ยนก็เสียไว้ถ้า ตั้งถังฉีดพ่นครับเวลาแบกมัน จะได้สูงขึ้นครับมันจะได้ แบกขึ้นไว้ครับเนาะ อุปกรณ์ก็มีน้ำนะครับที่ลุงเพี้ยน ใช้บาดาลอีสานเขียวโยกเอาไว้ครับ แล้วก็ รถ พ่วงข้างครับลุงเพี้ยนต้อง ใส่เป็นพาหนะในการแล่นเข้าไป ปลายให้ครับเนาะ นี่นะครับก็สิ โยกน้ำ เตรียมไว้ครับ ตัวนี้ลุงเพี้ยนสิ ใส่น้ำหมักนี่3 ขันครับ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ เพราะลุงเพี้ยน เป็นคน เฮ็ดน้ำหมักเองครับ ใส่น้ำปริมาณสิหลายแน่เพราะว่าผลิต ใส่เองครับเพื่อลดต้นทุนในการใส่ ปุ๋ยเคมีครับ เนาะ เพราะว่า ปุ๋ยก็แพงครับ เนาะราคายางก็รู้สึกว่า ปีนี้ ราคาสิถูกแฮงครับยางครับ ตอนนี้ น้ำยางสดนี่สิอยู่39 บาทครับ แล้วก็ ยางขี้ยางถ้วยนี่สิอยู่ประมาณ18 17 18 บาทครับ คือเป็นราคาที่ต่ำแฮงนะครับ ในการกรีดยางมาปีนี้ครับ ตกมาปีนี้ราคาถูกหลายครับ ก็ต้องลดต้นทุนในการเฮ็ดน้ำหมักแหละครับ เนาะ เพราะว่ามันสิได้ลดค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าภาระหนี้สินก็มีนะครับ เนาะ จิปาถะนะครับ แล้วก็ค่านั่นค่านี่นะครับ ผมก็สิใส่ช่วงจังหวะที่ต้นยางก็ยังมีความชื้นอยู่นะครับ พอได้ มันจั่งสิบ่เปลืองน้ำหมักแฮงนะครับ พอดีต้นแห้งมีแดดออกก็สิได้ดูดซึมเข้าไปเลยนะครับ ต้นยางก็ยังเปียกอยู่ครับ ลุงเพี้ยนสิพามาเบิ่งซะก่อนนะครับ ก็สิฉีดแล้วครับ พอดีต้นแห้งก็สิ ปุ๋ยก็สิได้ซึมเข้าพอดีเนาะนะครับ นี่ครับ ทำมาหากินก็ลำบากครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนก็ตกซะเหลือเกินนะครับ เกือบ 3 เดือนแล้วครับ แต่ฝนเล็งอยู่นี่นะครับ บางมื้อลุงเพี้ยนก็ต้องกรีดยางกลางเว็นเอานะครับ เนาะ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ลุงเพี้ยนนำเด้อครับ เด้อ ก็เป็นกำลังใจให้ได้เฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งกันนะครับ เนาะ ขอบคุณ FC บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทย ฝั่งลาว แล้วก็ต่างประเทศ ทุกหม่องบ่อนเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันครับ ในการทำงาน ในการสู้ชีวิตนะครับ เนาะ ก็ขอให้พบแต่สิ่งดีๆครับ FC ทุกท่านนะครับ เนาะ อย่าลืมติดตามช่องลุงเพี้ยนสายฮาครับ บ่ว่าสิเป็นทาง YouTube แล้วก็เพจลุงเพี้ยนสายฮานะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ลุงเพี้ยนนำครับ ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มื้อนี้บุญข้าวสากก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองล้านเท่าทวีคูณนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ ร่ำๆรวยๆเบิดสุขุสุขคนครับ เดี๋ยวลุงเพี้ยนสิฉีดน้ำหมักก่อนครับ ขอบคุณครับ